สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้าแม่ลำไพสองฟาร์มฮักผักสวนครัวจ้า มื้อนี้ มีเรื่องปรุงดินใส่กระถางมาเว้าสู่กันฟังจ้าพี่น้องสาระดีๆประสบการณ์ดีๆเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับคนรักในการปลูกเนาะจ้าเนาะ สำหรับผู้บ่มีพื้นที่หรือว่า ดินบ่เหมาะสมกับสิปลูก ใส่ปลูกใส่กระถางแล้วก็ไปตั้งไว้เลยจ้าพี่น้องมื้อนี้ สิปรุงดินแล้วก็สิใส่กระถางแล้วก็สิลงเมล็ดพันธุ์พระราชทานจ้าสิลง นี่จ้า บวบเหลี่ยม แล้วก็ถั่วม่วงจ้าพี่น้องเหลือซ้ำนี่แหละจ้าพี่น้องพี่น้องถามมาก็บ่ทันมีแบ่งปันเด้อจ้าเด้อปีนี้เด้อในรอบหน้าเด้อจ้าเด้อประมาณสี่ห้าเดือนอันนี้เป็นกวางตุ้งจ้าเมล็ดพันธุ์พระราชทาน ก็ทั้งเมล็ดพันธุ์หลายๆอย่างหลายๆแนวเลยจ้าเก็บไว้เองมีทุกอย่างจ้าพี่น้องเก็บเมล็ดพันธุ์เองเก็บ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พอเก็บได้เพราะว่าบางอย่างเฮาซื้อมาแล้วเฮามา ปลูกเมล็ดพันธุ์ซึ่งมันหายากแล้วอีกอย่างมันก็บ่ค่อยงอกให้เฮาเฮาก็ต้องมาเก็บเมล็ดพันธุ์เอง แต่อีกอย่างก็คือการต่อยอดก็คือการเก็บเมล็ดพันธุ์ จำหน่ายแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องอีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็นช่องทางหาเงินเนาะจ้ะเนาะช่องทางหารายได้ของเฮาก็คือต่อยอดด้วยการเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็แบ่งปันพ่อแม่พี่น้อง อยู่นี่จะอย่าว่าเป็นการขายจ้ะเพราะว่า เป็นการแบ่งปันคือ กำหนดแค่ ค่าส่งแล้วก็ค่าน้ำมันเล็กน้อยแล้วก็คือมีหยังก็ แจกแจกแถมแถมขนขนให้เพิ่นไปจ้ะ <laughs> ก็บ่แม่นว่าบางเทื่อก็ขาดทุนพุ่นละจ้ะเพราะว่าการเกษตรคือการแบ่งปันเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าถ้าเฮาสิส่งให้ซื่อๆก็ค่าน้ำมันเอ่ยค่ารถเอ่ยเนาะจ้ะเนาะค่าน้ำมันค่า ขนส่งอีกค่า พัสดุเฮาอีก ก็ก็บ่แม่นคนร่ำคนรวยเนาะจ้ะเนาะก็เลยก็ต้องมีค่าธรรมดาเนาะจ้ะเนาะ ก็มีค่าน้ำมันค่า พัสดุส่งพัสดุธรรมดา <coughs> รอบหน้าได้จ้ะประมาณสี่ห้าหกเดือนก็สิได้มีแบ่งปันอยู่ดอกจ้าเมล็ดพันธุ์พระราชทานสำหรับผู้ใดอยากได้ มื้อนี้สิมาเว้าถึงเรื่องเรื่องปรุงดินเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ได้ดินดีมาจ้ะได้ดินดีมา ดินดีมาถึงว่าบ่ได้บ่ได้ใส่คือว่าบ่ได้ใส่ขี้ฝุ่นขี้ไก่ขี้งัวขี้ควายอีกจ้ะได้ดินดีมาแต่ว่าดินตัวนี้ต้องมาหมักก่อนจ้ะพี่น้องหมักก่อน สามสี่ เดือนห้าเดือน หมักจนกว่ามั่นใจจ้ะจนกว่ามั่นใจ ดินตัวนี้คือดินได้มาจากโรงแป้งโรงมันเนาะจ้ะเนาะขี้กากมันขี้กากแป้งสำหรับ พื้นที่ที่เพิ่นมีโรงแป้งโรงมันที่เพิ่นเฮ็ดมันเฮ็ดอ้อยเพิ่นก็สิเพิ่นสิรู้จักอยู่ดอกจ้านี่ดินตัวนี้ คือเฮาเอามันไปขาย ก็ไปเอานำเขาเขาบ่ขายจ้ะแต่ว่าเขาเอาค่าตักเขาตักใส่รถให้เฮานั่นล่ะ รถละบ่กี่บาทเฮาได้มา แต่ว่าบ่แม่นว่าเฮาได้มาเฮาสิมาใส่เลยเด้จ้าพี่น้องเฮาได้มาเฮาต้องมาหมักก่อน สามถึงสี่ เดือนจ้าเพราะว่าหยังถ้าเฮามาใส่เลย เกิดเชื้อราจ้าเกิดความร้อนจ้าพี่น้องร้อนคักอีหลีจ้าร้อนกว่าเฮาสิ ร้อนกว่าเฮาหมักหญ้าอีกจ้าเฮาหมักหญ้าปกติสิบ่ร้อนแต่ว่ามันนี่ ถ้าเฮามาใส่เลยนี่ ใส่แปลงเลยร้อนจ้าพี่น้องร้อนเปื่อยตายแล้วก็เป็นเชื้อราพร้อมจ้าเกิดโรคผักเกิดโรคเด้อพี่น้องถ้าพี่น้องได้มาให้พี่น้องมาหมักก่อนจ้าดินตัวนี้ได้มาแล้วมาผสมกับแกบเลยจ้าหมักแล้วมาผสมกับแกบเลยพี่น้องโดยที่ว่าเฮาบ่ต้องหาขี้ไก่ขี้งัวขี้ควายมาใส่อีกดอกจ้าเพราะว่าเขามี เศษกากมันกากหยังแล้วก็เป็นหนาดินเนาะจ้าเนาะที่ติดมากับมันมันเป็นหนาดินมีสารอาหารอยู่แล้วจ้า ได้ถือว่าดีพอสมควรจ้าดินตัวนี้ถ้าได้มาเอามาหมักจักสองสามเดือนแล้วก็เอามาผสมกับแกบเลยอัตราส่วนที่ซ้ำๆกันจ้ากับแกบ แล้วก็ใส่กระถางปลูกเลยจ้าสิปลูกหยังก็ปลูกไปเลยจ้า ง่ายๆจ้าง่ายๆแต่ว่าแต่ว่าสิ่งที่ขาดบ่ได้เด้อพี่น้องสิ่งที่ขาดบ่ได้หนึ่งก็คือปูนขาวจ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้อง สิผสมดินปลูกสิผสมกับแกบสิใส่กระถางสิปลูกใส่แปลงใส่หยังก็ตามเพราะว่าดินตัวนี้คือดินเฮาก็บ่รู้ว่า รู้ว่าได้มาแต่ไสเนาะจ้ะเนาะบ่รู้ว่าได้มาแต่ไสเพราะว่าจักสิมาแต่ไสแน่จักสิมีเชื้อโรคจักสิมีเชื้อราจักสิมีเชื้อไวรัสติดมานำพืชนำต้นมันต้นหยังเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเฮาก็บ่รู้จักเฮาก็เลยต้องป้องกันไว้ก่อนจ้ะคือผสมปูนขาวนำเด้อจ้ะเด้อผสมผสมกับทรายไปผสมกับแกบนี่แล้วก็ ผสมปูนขาวนำจ้ะเอาปูนขาวผสมเพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราเพื่อปรับอุณหภูมิของ ของดินเนาะจ้ะเนาะเพื่อปรับ สภาพของดินจ้ะ อย่าขาดก็คือปูนขาวจ้ะพี่น้องง่ายๆจ้ะง่ายๆแต่ว่าดินตัวนี้เราต้องหมักก่อนเด้อจ้ะเด้อเราต้องหมักก่อนถ้าได้ดินตัวนี้มาง่ายจ้ะ ง่ายสุด แล้วก็งามพร้อมจ้ะแล้วก็งามพร้อมแต่ว่าสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือปูนขาวจ้ะอย่าลืมผสมปูนขาวเพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราเพราะว่าดิน มาแต่ทั่วทีปจ้ะเราบ่รู้จักว่า โรคที่ติดมานำมันนำอ้อยนำหยังเพิ่นมันเพิ่นสิมีเชื้อโรคเชื้อราบ่เนาะจ้ะเนาะเราก็ต้องป้องกันไว้จ้ะ แบบนี้จ้ะง่ายๆถ้าได้ดินตัวนี้มาสบายเลยจ้ะบ่ได้หาฝุ่นหา ขี้งัวขี้ควายขี้ไก่อีกดอกจ้ะผสมแต่ตัวนี้กับแกบก็ใส่ได้เลยจ้ะเพราะว่าเขาเข้มอยู่แล้วจ้ะนี่ตัวนี้เขาเป็นเขาหมักแล้วจ้ะผ่านการหมักแล้วผ่านการหมักแล้วขี้มันนี่ กากมันนี่ดีสุดยอดแล้วจ้ะผ่านการหมักแล้วเป็นเป็นปุ๋ยอินทรีย์ชั้นดีแล้วแต่ก็สิมีสารเคมีติดมานำเนาะจ้ะเนาะ บางเทื่อก็สิมีอันนี้เราต้องทำใจจ้ะต้องทำใจเพราะว่าเราเราใส่ดินตัวนี้ บางเทื่อก็สิสำหรับผู้เพิ่นผู้เพิ่นเฮ็ดอินทรีย์เพิ่นก็อาจสิบ่อยากใช้ดินตัวนี้เพราะว่าหยังเพราะว่าดินตัวนี้เพิ่นปลูกมันเพิ่นใช้สารเคมี รอบแรกเราก็อาจจะ จะเจอก็คือ เราต้องทำใจยอมรับก็คือสารเคมีที่เพิ่นใช้กับ ป่าอ้อยป่ามันคือส่วนมากเพิ่นจะเป็นยาฆ่าหญ้าเนาะจ้ะเนาะ ใช้ยาฆ่าหญ้าฉีดยาฆ่าหญ้ายาดูดซึมยาหยัง หรือว่าเพิ่นอาจสิใช้ฟลูออริดานใช้อิหยังใช้ยาต่างต่างแต่ เราก็ต้องทำใจยอมรับว่าบางทีเนาะจ้ะเนาะบางทีอาจจะมีสารเคมีปนเปื้อนจ้าอาจจะมีสารปนเปื้อนประมาณนี้ล่ะจ้า แต่ว่าก็ รอบสองรอบก็เขาก็จืดไปแล้วล่ะจ้าเรารดน้ำรดหยังเขาก็สิ ล้างประมาณเดือนสองเดือนเขาคือน้ำเขาก็สิล้างออกไปแล้วล่ะจ้าก็สิจืดสิระเหยไปดอกจ้าก็บ่รุนแรงร้ายแรงปานใดดอกจ้า แต่ว่าเราก็ต้องทำใจเพราะว่ามันก็ต้องมีสารปนเปื้อนมานำดินแหน่เพราะว่าดินมาแต่ทั่วที่มาจ้าเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ดีเราบ่ได้หาฝุ่นหาปุ๋ยอีกจ้าเราบ่ได้นั่นอีกจ้าแต่ว่าก็หมักไว้ก่อนสองเดือนสามเดือนประมาณนี้แหละจ้าพี่น้อง แต่ว่ามันสำบายคือเราบ่ได้หาฝุ่นเพิ่มจ้าบ่ได้หาฝุ่นหาขี้งัวขี้ไก่แล้วเราก็บ่ได้หาดินมาเพิ่มอีกคือเราก็มาสมกับแกลบเลยจ้าในอัตราส่วนที่ส่ำส่ำกัน นี่เป็นแนวทางหนึ่งเนาะจ้าเนาะปลูกใส่กระถาง ปลูกใส่กระถางไปตั้งเลยจ้าสำบายสิบ่ได้บ่ได้เอาแยกออกจากกระถางจ้าสิบ่ได้เอาออกจากกระถางเวลาปลูกคือก็สิ ก็สิซำให้คือเวลาเราปลูกใส่กระถางนี่เป็นหยังข้อดีของเขาคือ หนึ่งดูแลง่ายแล้วอีกอย่างช่วงเล็กๆอยู่นี่ช่วงเราดูแลอยู่นี่เขาสิได้อยู่นำกันเราสิได้ดูแลเขาได้ง่ายง่ายจ้าดูแลเขาได้ง่ายง่ายคือให้เขางามขึ้นไปประมาณจักข่าฝ่ามือหรือว่าได้จักสี่ใบห้าใบเราค่อยเอาไปลงแปลงจ้า การดูแลก็สิง่ายกว่ากันจ้าพี่น้องมีตั้งแต่เอาไปเฮ็ดซุ้มแล้วก็ไปตั้งไว้เลยจ้าพี่น้อง เฮ็ดซุ้มแล้วเราก็ไปตั้งไว้เลยมันก็สิดูแลง่ายกว่ากันจ้าสำบายกว่ากันเด้อจ้าเด้อพี่น้องถ้าสำหรับผู้ใดดินแข็งดินด้านดินเป็นหินเป็นหยังก็ ใช้วิธีนี้เด้อจ้าเด้อใช้วิธีนี้เลยจ้าปลูกใส่กระถางแปดนิ้วนี่ล่ะจ้าโอเคจ้าใช้ได้บ่มีปัญหาจ้ากระถางแปดนิ้วใช้แบบนี้มาตลอดหลายปีแล้วจ้า กระถางเก่าแต่ปีที่แล้วเป็นพันจ้าพี่น้อง ได้เวลาสิลงกระถางแล้วจ้าตอนนี้ <laughs> ก็เลยสิเริ่มเฮ็ดลงแปลงลงกระถางแล้วจ้า เคล็ดลับดีๆหรือว่าเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆประสบการณ์ที่ผ่านมาเนาะจ้าเนาะมาเว้าสู่กันฟังจ้าพี่น้อง สุดท้ายก็สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะสิทำงานต่อจ้า สุดท้ายก็กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อที่เขามารับชมที่เขามาติดตามช่องทำเกษตร ฟาร์มฮักผักสวนครัวของแม่ลำไพเราจันอันจ้า คลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ